อะไร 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับไฟกิเลสไปทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ผู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนะมัสสามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระ นมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้วสังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็น พระอรหันต์ดับไฟกิเลส สาถูก็ ขอวิดนิดนึงอ่ะ เอาไม่ อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกาวิทู เป็นผู้รู้ โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารดี เป็นผู้สามารถซึ่งบุรุษที่สมควรฝึกกายอย่างบ่มี ภัยยิ่งกว่า ชาทาเทวามนุสสานัง เป็นกูผู้ชอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความเจริญจำแนกแยก คำสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสะเทวะกังขมา ลังกังจะพัมมะกัง อาสามานาภามานิปะสังกะเทวามนุส สังกายังอาอินจาปฏิตัตตาวาภะ อาเวเสสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด พระองค์นั้นได้ทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหม และมุชัดพร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดามนุษย์ให้รู้ตามโสธัมมังเฮเสสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้น มาเสกัลยาณังงามในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณังงามในที่สุด อาทังพยัญชนะเกวะปาริปุณังปาริสุทธัง ธรรมจาริยังปะกาเสสีทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทางอัฏฐะพร้อมทางพยัญชนะ ดังนี้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโกเป็น สิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติต้องเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโกเป็นสิ่งที่ ปฏิบัติได้และให้ผลได้บ่จำกัดกาล เอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาเบิ่งเถิด โอปะนะยิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติเป็นสิ่งที่ก็ฮู้ก็ฮู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ อุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วโส รุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติ เครื่องอุทานเป็นเครื่องออกจากคุกแล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะ วะโต สาวกสัง โฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มี พระภาคเจ้าหมู่ ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยากานิอัฏฐปุริ สาปุริสาปุกาลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นาเพียงกว่าบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแลสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นผู้ควรแก่กากาละอีเขานำมาบูชา บาหุนายโย เป็นสมควรแก่กากากาละ ที่เขาจัดไว้ตอนหับ อากินายโย เป็น ผู้ควร หาปรินาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญังเอตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก บ่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าคือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าคือเอาพระธรรมเป็นสรณะสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าคือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าคือเอา พระสงฆ์เป็นสรณะทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สองข้าพระเจ้าคือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สองข้าพระเจ้าคือเอาพระธรรมเป็นสรณะทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สองข้าพระเจ้าคือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่ สามข้าพระเจ้าคือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ แม้นว่าครั้งที่ สาม ข้าพระเจ้าคือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้นว่าครั้งที่สามข้าพระเจ้าคือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ปะหุงเวสรณังยันติสัพพะจานิวาจานิจา อาลามหุกะเทจายานิมานุสสะปายาสัตถิติตา มานุเป็นอันมากเมื่อเกิดมีไฟคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาด้วยป่าไม้ด้วย อารามและหุกะเจดีย์ด้วยเป็นสรณะ เอตังโคสรณังเขมังเอตังกะละมะมุตตะมังเอตังกะละนะมะสัพพสุขาปมุจจันตินั้นบ่แม่นสมณะอันเกษมเลยนั้นบ่แม่นสมณะอันสูงสุด เขาอาศัยสมณะนั้นแล้วย่อมบ่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต อัตตาริอริยสัจจานิ สัมหะปัญญายาปัตติส่วนผู้ใดคือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจ มีความจริงอันประเสริฐที่ด้วยปัญญาชอบ ทุกขังทุกขามาทุปาทังทุกขัสสะจะอจิกกมัง อริยสัจทังอิมังคะมะคัง ทุกขุสะปาสมาคามินัง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโคสรณังเขมังเอตังกะละมุตตมัง เอตังกะละนะมะสัพพสุขาปมุจจันติ นั่นแหละเป็นสมณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสมณะอันสูงสุด เขาอาศัยสมณะนั้นแล้วย่อมบ่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยโคอานันทาภิกขุวาภิกขุณีวาอุปัสสโกวาอุปติกาวาดูราอานนท์ผู้ใดจะเป็นภิกขุก็ตามภิกขุณีก็ตามเป็นอุบาสกหรืออุบาสิกาก็ตาม ธัมมานุธัมมาปฏิปันโน วิหารติสามีจิปฏิปันโน อนุธัมมาจารีหาเป็นผู้ประพฤติตามสมควรแก่ธรรม ประพฤติสอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่โทสาทากตังจักกาโลติอนุกาโลติมาเนติอุ ปุเสติปาลามาคายะปุปาสายะผู้นั้นแหละชื่อว่าได้สักการะได้เคารพนับถือบูชาเฮาตถาคตด้วยการบูชาอย่างสูงสุด สัพเพ สัพเพสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อาเวลาจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัปยาปชาจงอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาจงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขิตอัตานังปาริหารันโต จงมีความทุกข์กายทุกข์ใจ หากาทนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งปวงเถิด สาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุ